สวัสดีค่ะมาพบกับสาวย่าพากินนะคะวันนี้สาวย่าจะพามากิน นึ่งปลาดุกค่ะแล้วก็มีนึ่งเห็ดแล้วก็มีเอ่อแจ่ว แจ่วพริกดิบเหรอคะใส่ปลาร้าด้วยแล้วก็มีผัก มะเขือลวกนะคะก่อนจะมาแซ่บๆกับสาวย่าสาวย่าก็ฝากด้วยนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe สาวย่าด้วยนะคะกดกระดิ่งให้ด้วยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจสาวย่านะคะสาวย่าเป็นกำลังใจทุกคนนะคะทุกคนค่ะการ์ดอย่าตกนะจ๊ะมาจากข้าวเหนียว ทุกคนการ์ดอย่าตกนะคะขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะมีความสุข มากๆนะคะ มาค่ะมากินกับสาวย่าก็จะกินนะฮะจำปลาแดกตุยๆก็เด้อจ้ะ มีตอนน้ำเด้อ วันนี้มาในธีมแบบผักลวก โดยปกติแล้วว่าซื่อๆนะสาวย่าบ่มักกินก้านมันนี่เนาะ บ่ว่ากันเด้อซุมเจ้า เบิ่งปลาดุกเขาก็เด้อ โอ้ยบ่ ปลาดุกกับมันนะคะ อืม สงสัยจะเป็นปลาดุกเลี้ยงนะ อืม กะหล่ำปี มะเขือ ลวกแล้วหวานเนาะ คอนเทนต์บ่มีหรอกสาวย่า ไม่จะกินไปแต่เมื่อมื้อนี่แหละ ก็เหมือนสาวย่าพูดทุกครั้งอะแหละบางทีออกไปกินข้างนอกก็ พบปะเพื่อนฝูงก็ บางครั้งก็เสียงเพลงอืม บางทีแบบ สิถ่ายสิหยังเนาะหมู่ก็สิว่า โอ้ อืม ออกมาเจอเพื่อนฝูงแบบ ถ่ายอะไรอย่างซี้น่ะ อืม เนาะอาจจะเป็นคลิปสั้นๆหรืออะไรเงี้ยเออ ทำอะไรกิน อืม เหมือนฝนจะตกนะ อากาศร้อนร้อน เราอยากเปิดแอร์อยู่จำไปแดกก็เด้ออืม อืมนะ อืมแซ่บเลยฮะจำไปแดก โทษเด้อสุเจ้า อืม ไปตู่ อืม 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 อืมทิชชู่ โอ้โอ้ย โอ้ย โพด จะพูดกับโพโมโมมาแต่ง นี่จ้ะป่ามา จำ อืม อืม ยังไม่อิ่มนะคะ <coughs> แต่ว่าเดี๋ยวจะกินต่อหลังกล้องค่ะ เอาสำนี้เนาะอย่างสำนี้ว่าวันวันหนึ่งกินยังแหน่ไม่ยังแหน่เนาะเอาสำนี้แหละโอเคค่ะคลิปนี้ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าว่าสาวย่าจะพากินอะไรนะคะขอบคุณทุกคนนะคะทุกทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณมากๆค่ะโอเคค่ะดูแล take care ตัวเองเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกับสาวย่าใหม่เด้อว่าสาวย่าสิพากินอย่างสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย